Record เฟรมเรทคืออะไรนะฮะ แล้วก็เฟรมเรทในการตั้งค่าไลฟ์สดเนี่ยมันควรตั้งค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ คลิปนี้ผมฟ้าธาร สตูดิโอมีคำตอบมาบอกนะครับผม แน่นอนว่าเวลาเราดูนะฮะ เวลาเราดูคนที่เขาไลฟ์สดและแบบเป็นร้านดังๆ ร้านแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่เขาทำเป็นสตูดิโอเนี่ย เราก็สังเกตใช่ไหมว่าทำไมภาพเขามันลื่นไหลจังเลยทำไมภาพเขาเนี่ยมันแบบ เอ้ยมันมันไม่เบลอภาพมันไม่กระตุกนะครับ motion ของการเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยมัน smooth ไปหมดเลยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะ จริงๆแล้ว อันนั้นอ่ะเขาไม่ได้ใช้กล้องที่แบบราคาเป็นแสนแต่อย่างใดนะฮะ แต่เขาใช้วิธีการตั้งค่า เฟรมเรทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะไลฟ์สดนี้ผมจะมาบอกว่านะครับวิธีการตั้งค่า เฟรมเรทของ โอ บี เอส ไลฟ์สดเนี่ยควรตั้งที่เท่าไหร่นะฮะผมอืม นะครับข้อแรกนะครับ เฟรมเรทคืออะไรก่อน เฟรมเรทเนี่ยก็คือยกตัวอย่างเช่น เเราตั้งเฟรมเรทไว้ที่ สามสิบ ใน หนึ่ง วินาทีกล้องของเราเนี่ยบันทึกภาพของเราไปแล้ว สามสิบ ภาพ นึกภาพตามนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เฟรมเรทมันเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่น เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ นะครับผม มันก็จะแปลว่ากล้องของเราเนี่ยได้ส่งภาพไปแล้ว หกสิบ ภาพต่อ หนึ่ง วินาที นี่คือความแตกต่างนะครับ ทีนี้มันก็จะมีเฟรมเรทหนึ่งร้อยด้วยนะ มันก็จะมีแบบเฟรมเรทสองร้อยด้วยนะครับ เฟรมเรทถึง ห้าร้อย ก็มีในกล้องรุ่นแพงๆนะฮะ นะครับ ถามว่าเฟรมเรทยิ่งเยอะมันจะช่วยเรื่องอะไร มันจะช่วยทำให้ภาพเนี่ย smooth ยิ่งขึ้นไปอีก แล้วยิ่งเฟรมเรทเยอะมากขึ้นเนี่ยสามารถที่จะพาไปทำ slow motion ด้วยนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะไม่พูดในคลิปนี้นะครับ แล้วเฟรมเรทนะครับที่เหมาะที่จะทำไลฟ์สดเนี่ยมันควรจะตั้งเท่าไหร่ดีนะฮะ ผมตอบตรงๆตรงนี้เลยว่าเราควรตั้งที่ หกสิบ เฟรม per second นะฮะ ถามว่าทำไมต้อง หกสิบ เฟรมนะครับ เพราะว่าเวลาเราตั้ง หกสิบ เฟรมเนี่ยมันหมายถึงว่าเนี่ยภาพขึ้นลงแบบนี้เนี่ย นะครับ เห็นไหมเห็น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 มือผมที่มันบายบายไปมาไหมเนี่ยภาพอันนี้เนี่ยมันถูกบังมันมันถูกบันทึกด้วย ภาพ หกสิบ ภาพต่อวินาที มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า motion blur มันจะไม่เกิด motion blur มันจะไม่เกิดกับตัวของเรามากจนเกินไปนะฮะ นะครับ พอ motion blur มันไม่เกิดเนี่ย motion blur มันเหมือนเวลาเราเอามือแกว่งแบบเนี้ย แล้วเราเห็นว่ามือตัวเองเนี่ยมันมีหลายมืออ่ะ เข้าใจไหม อันนี้เขาเรียกว่า motion blur นะครับผม ทีนี้เมื่อเราตั้ง frame rate ในไลฟ์สดอยู่ที่ หกสิบ เฟรม per second เนี่ย นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเนี่ยเหมือนไลฟ์สดนี้เลยผมตั้งอยู่ที่ หกสิบ เฟรม per second นะฮะ นะครับ นะครับผม เนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพของผมเนี่ยดูแบบ smooth นะฮะ ดูแบบว่าไม่มีแบบว่าภาพเบลอๆเหมือนที่ตาเราเห็นแบบเนี้ยมันมันไม่มีไง มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยภาพมันสวย ภาพมันดู smooth ภาพมันดูลื่นไหลนะครับ จริงๆแล้วมัน มันมันไม่ได้ลื่นไหลเพราะว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรอย่างอื่นหรอก แต่ความลื่นไหลตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันคือความลื่นไหลจาก เฟรมเรทที่เราตั้งนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะทดลองจากกล้องผมเลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าผมตั้งอยู่ที่เฟรมเรทยี่สิบห้า หรือว่าเฟรมเรทสามสิบเนี่ยภาพผมจะเป็นอย่างไรนะฮะนี่เห็นไหมอันนี้คือเฟรมเรท เมื่อกี้อะที่เราดูไปเมื่อกี้คือเฟรมเรทหกสิบ เฟรม per second นะฮะแต่อันนี้นะครับเป็นเฟรมเรทอยู่ที่นะครับผมเฟรมเรทอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับผมเนี่ยผมจะให้ดูนะว่า motion blur มันเกิดขึ้นอย่างไร เห็นไหม เห็นไหมเห็น motion blur ที่เกิดขึ้นไหมครับ เห็นไหมประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมปรับกลับนะอ่ะได้แล้วเนี่ยเฟรมเรทกลับมาเหมือนเดิมแล้วกลับมาที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรม per second แล้วนะฮะเนี่ยแค่นี้เองนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างเฟรมเรทสามสิบและเฟรมเรทหกสิบถ้าเราอยากจะปรับเฟรมเรทที่หกสิบเนี่ยเราจำเป็นต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับมันขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเราด้วยที่จะต้องมีความแรงที่จะต้องมีความแรงอย่างน้อยๆผมว่าต่ำๆเลยคือต้องเป็น Core ไอ ห้า Gen สิบ ขึ้นไป เป็น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ ขึ้นไปหรือเทียบเท่าเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการไปซื้อคอมเพื่อที่จะไลฟ์สดมาซื้อกับผมก็ได้หรือว่าจะไปสั่งกับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน Banana เจ ไอ บี เองก็ตามเนี่ย ก็ให้บอกเขาว่าต้องการ Core ไอ ห้า Gen สิบ ขึ้นไปนะฮะเพื่อที่จะมาทำไลฟ์สดที่รองรับเฟรมเรทที่ลื่นไหลได้ระดับนี้นะครับผมคลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะครับเรามีอะไรมาแบ่งปันอีกอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไม่ว่าจะเป็นเฟซส่วนตัวของผม YouTube เองหรือว่า TikTok เองผมฟ้าธาร สตูดิโอนะครับสวัสดีครับ